เวลาที่เราอะภาคภูมิใจในตัวเองนะ มันจะเกิดความรู้สึกแบบมั่นใจอะมั่นใจว่าเฮ้ยฉันทำอะไรก็ได้ อะไรมันก็เป็นไปได้ ลุกขึ้นมาเห็นความภาคภูมิใจในตัวเอง มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันนะคะ โบยกตัวอย่างตัวเองแล้วกันเนาะโบเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพเป็นคนกลัวสถานที่ใหม่ๆ แต่เมื่อเราได้มาใช้ชีวิตอยู่อะเราก็ได้เห็นว่าเฮ้ยฉันจะต้อง <laughs> เรียนรู้ฉันต้องปรับตัวและ ฝึกอะการที่เราจะขึ้นรถเมล์ด้วยตัวเอง เรากล้าที่จะขึ้น BTS ครั้งแรกโบกล้าๆกลัวๆนะคะ แต่เฮ้ยมันต้องรู้เส้นทางมันต้องไปมาด้วยตัวเองได้อะเราก็กล้าที่จะถามคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยโบเคยมีประสบการณ์ที่โบไปกินชาบูคนเดียว <laughs> ซึ่งโบอยากจะกินมากแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไม่ได้มีเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้อยากกินเหมือนเราอะแต่เราอยากกินสิ่งนั้นอะเราจะหยุดไม่ไปกินแค่ความกลัวนี่หรอวะแบบเนี้ยโบก็เลยแบบไปกินชาบูคนเดียวเนาะแล้วโบก็เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วว่าไม่มีใครมาตัดสินหรือมองจ้องเราอะไรเลยนะ มันเป็นสิ่งที่เรากลัวว่ามันจะเกิดยังไงขึ้นคือเรากลัวไปก่อนไงแต่ถ้าเราตัดสินใจอะแล้วเราทำมันอะเราก็ทำได้นี่นา แล้วมันเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นมาเลยอะ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆนะที่หิวน้ำแล้วก็ให้ตัวเองได้ดื่มน้ำอยากจะเข้าห้องน้ำปวดฉี่ไม่อดไม่กลั้นไว้ให้ตัวเองได้ลุกอย่าฝืนตัวเองอะเราก็เกิดความรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วนะ มันจะสะสมเป็นความรู้สึก มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ แล้วเมื่อเรามั่นใจในตัวเองอะเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ย ถ้าอันเนี้ยฉันทำได้อะอันอื่นฉันก็ทำได้เหมือนกันเว้ย